ดีใจมากๆเลยนะครับ ที่พี่เอกได้พาน้องแอนเนี่ยมากินข้าวด้วยกันนะครับ
น้องแอนก็ดีใจค่ะ ว่าเดทครั้งแรกของเราเราก็ได้มาทานข้าวกัน
ผมก็ดีใจที่ได้ขายอาหารครับ
น้องแอนนี่ ครับ
คือสั่งอะไรดีครับ
ผมขอเป็น เพื่อนเงือก ทำการเกษตรครับผม
แหมอย่างนี้ต้องนั่งแล้วล่ะครับ
ครับผม
เอาเพื่อนเงือกก่อนนะฮะเพื่อนเงือกคือ
ครับ เพื่อนเงือกปลาช่อนครับครับ
ทำการเกษตร
ลุยสวนครับผม
อ๋อ
ปลาช่อนลุยสวนครับ
ครับผมอ้าวอะไรอีกไหมฮะ
น้องแอนชอบ
สุทธิราชแดนซิ่งครับ
คือกุ้งเต้นป่ะฮะ
ใช่ครับผม
อ๋อได้ครับ
จัดมาเลยนะครับสองที่ฮะ
ชิลาแดนซิ่งนะฮะน้ำเอาเลยฮะ
ครับ แล้วน้องแอนอะจ๊ะ
เก๊กหล่อค่ะเฮีย
อ๋อได้ครับ
เก๊กหล่อไหมคือมันไม่ใช่นะครับเฮียคือสั่งบอกว่าน้ำเก๊กหล่อครับ
อ๋อไม่ให้ผม
น้ำยี่ห้อเอาใช่ครับ
ไม่ให้ผมเก๊กรอ
ไม่ใช่เฮียครับผมน้ำเก๊กหล่อครับ
ได้ฮะ นี่ครับ
เฮียก็เพิ่งคนตลกเหมือนกันนะคะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
เอาหลุดดอดไหมครับ
หลอดดูดครับผมแหม ผมชอบร้านนี้ครับ มีมุกให้ผมนี่เฮฮากันตลอดเลยนะโอเคครับขอบพระคุณครับ
โอ๊ยมาแล้ว
ครับ <laughs> เดี๋ยว
ครับ
ผมสั่งปลาช่อนลุยสวนไปนะครับ
ปลาช่อนสวนหมด
เราก็เลยทำมาเป็น
คะน้าหมูกรอบ
ดีครับ และนี่คือสุทธิราชเต้นเต้นจนเปื่อยมาเป็นหมูเลยเหรอครับ
ครับผม ครับ หมดเหมือนกันนะฮะก็เลยสั่งกะเพราหมูมาแทน
อ๋อโอเคครับได้ครับได้ครับ
ฮะเห็นว่าต้องกินอยู่แล้วนี่ใช่ไหมฮะ
ครับผมครับครับ
พี่เอกค่ะ
จ้าจ้า
น้องแอนตักให้
ขอบคุณครับ
พี่เอก
เอาอะไรดีครับ
พี่เอก
เอา กะเพราหมู
กะเพราหมูใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่เป็นไรงั้นเอาข้าวเปล่านะครับเดี๋ยวกินกะเพราหมู
อ๋อโอเค
คุณครับ
น้ำของ
โทษนะครับเดี๋ยวพอดีข้าวหมดนะฮะ
ขอบคุณครับ
ข้าว
คือคุณครับคือว่า ผมกับแฟน เรามากินข้าวด้วยกันนะฮะคือคุณ
ดีครับดีครับ ขอบคุณครับ อ๋อ
ครับ
โทษนะครับ
เออ
โอ้ย
ฮะ
อย่าเก่งครับอย่าเก่งครับ
ครับครับครับโอ้โหสบายตัวเลยครับผม โอ้โหคือ คุณครับ คือ
<laughs>
อ่าเออ
อ๋อ
อ่า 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 พอดีเลยนะครับผมแหมพริกน้ำปลาผมอยากได้ โอ้นี่คอผมจะหักแล้วนะพี่
จะบรรยากาศนะครับหรือว่าไง
อ๋อใช่ครับแหมพอมาวางปั๊บ คือผมกับแฟน เราสองคนเนี่ยมาสวีทกันนะครับ
ครับ
แล้ว มึง คือผม หมายความว่า
อ๋อ อย่างนี้ใช่ไหม
ครับผมใช่ฮะ
โอ้แล้วก็ไม่บอก
โอ้โหอยากฟัดเปียกเนี่ยคุณพี่ครับคือผมมาสวีทกับแฟนของผม2 ต่อ 2นะฮะคือคุณ
ก็ยิน
คือเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
อ่า
เนี่ย
โอ้โห ขอโทษ
ใช่ แม่ โอ้จับมือนี่ใกล้กันเลยนะครับเนี่ย ใกล้ชิดกับแฟนได้เลยนะครับเนี่ยมือแฟนผมพี่
นี่ครับ
กับผม แล้วก็เจ้าของร้านด้วยสักฝุ่นหนึ่งไหมครับ จริงๆพี่คือสักฝุ่นหนึ่งไหมพี่ ไม่ได้มาวิ่งนะ ไม่ได้มาวิ่งต่อยกันไหมล่ะ ตรงนี้เลยผมมาดีๆแล้วต่อหน้าแฟน คุณจะมากลางที่นี่ดิ
ผมไม่มีเพื่อน
ตลก6ฉากเสาร์นี้
มีทั้งหมดกี่ตัวฮะชักโครก
เรามีสต็อกเป็นพันนะครับ
ผมจะทำห้องน้ำให้คุณเป็นพันๆห้องเลยครับ
คุณโจ้คะฉันไม่นิยมเท่าไหร่อะค่ะ
ดูโฉมหน้าสองคนร้ายกันนะครับ
ก็ในหน้าตาค่อนข้างชัดครับ
โอ้โหก็ยังกล้าพูดนะ
จังหวัดอะไรร้อนหลังที่สุดครับ จังหวัดอะไรวะนนทบุรี อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับผม
เสาร์นี้เที่ยงตรงที่ช่อง1 Workpoint